สวัสดีครับพบกับแอดทีและ Hero Muay Thai นะครับโอ้โหมาครับเดทข่าวกันนะครับผมสำหรับข่าวล่าสุดครับการแข่งขันระหว่างแฮกเกอร์ตี้นะครับผมกับทางนาบิลครับที่ตอนแรกเรายังไม่รู้เนาะว่าเขาจะเจอกันที่ไหนเมื่อไหร่นะครับแต่ล่าสุดครับผมทางคุณชาตรีฮะได้ไปออกรายการของทางโค้ชนายนะครับผมแล้วก็ได้มีการบอกครับว่าทางแฮกเกอร์ตี้นะครับผมจะได้เจอกับนาบิลครับในศึก ONE 173 ที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองครับเป็นการชิงแชมป์มวยไทยนะครับทางนาบิลเนี่ยจะป้องกันตำแหน่งมวยไทยนะครับกับทางแฮกเกอร์ตี้ครับเดี๋ยวไปลองฟังทางคุณชาตรีบอกมาครับ
นาบิลกับแฮกเกอร์ตี้ใช่ไหมอันนี้เป็นนาบิลจะป้องกันมวยไทย
ครับ
เข็มขัดมวยไทยแฮกเกอร์ตี้จะทำมวยไทยในรุ่นแบนตัมเวทที่ญี่ปุ่น
ครับ
อันนี้สนุกว่า
ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับไฟนี้ครับสำหรับเพื่อนๆเนี่ยคิดว่ายังไงครับระหว่างนาบิลกับแฮกเกอร์ตี้เนี่ยไฟนี้เนี่ยจะจบแบบไหนครับผมนาบิลจะชนะหรือว่าแฮกเกอร์ตี้จะสามารถคว้าเข็มขัดเป็นเส้นที่2ได้ครับยังไงฝากบอกกันหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Hero Muay Thai นะครับผมรวมถึงช่อง YouTube มวยไทยลีเจนด์ตำนานมวยไทยด้วยนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ